พีทไปนั่งนู่นปะพีท
และ
พีทนั่งนั่นน่ะไปละ
ต่อไปเป็นสีฟ้านะครับไม่ทราบว่าจะอลังการมากขนาดไหนนะครับเพราะว่าดูๆแล้วจะใช้ผู้แสดงร่วมพันคนนะครับในสนามนะ พันสามร้อยแปดสิบห้าคนโอ้โหอาจารย์ตานี่นับไวจริงๆนะครับ อ๋อสีครูตาสีครูตาแเชียร์ใหญ่นะ สีฟ้านี่มีการล้อมรอบ ดาวเต้นเอาไว้นะครับคือไม่ให้กรรมการมองเห็นนะครับ เอ๊ะเป็นวิธีเป็นเป็นวิธีแปลกๆนะครับไม่ค่อยเคยพบนะครับ อ๋อจะบูม <laughs> ครูป่านบอกเขาจะบูมแหมครูกำพลนี่ไม่รู้เรื่องนะ ดังๆ บูม ตากล้องบอกอุตส่าห์คุกเข่าแล้วนะเนี่ย เออคุกเข่าแล้วยังถามว่าบังอีกเลยทีนี้ฉันไม่ใช่บังฉันเป็นคนลาว <laughs> อ้าวชาญชนว่าไงเนี่ยเอาไงเราเนี่ย ฮะเดินเดินไปเดินมาเนี่ยเอาไงดีวะกู ชาญชนเพื่อนเขาบอกให้ยืนสูงๆหน่อยเอาเก้าอี้ต่อ อ่าตอนนี้เรากำลังเปิดกองนะครับ หอมแหมตัวเองอ่ะ แต่ละสีก็เปิดตัวด้วยเพลงมาร์ชหนองจอกนะครับ แหมตัวเองแม้ขนาดอาจารย์นุชายังอดถ่ายรูปตัวเองไม่ได้เลย ครูชาตินะชอบชอบ ชอบชอบตอนแรกนึกว่านกเพนกวิน หอม มันน่ารัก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  น้ำน้ำตาไหลเลยเหรอ ซาบซึ้งซาบซึ้งใน เชิดชูสี เปลี่ยนใหม่แล้วเป็นเชิดชูสีนะคนนี้ ก็ถือว่าเป็นการกล้าแสดงออกที่ กล้าหาญมากนะครับ น่าไปรายการ Got Talent นะครับ หอม โอ้โห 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 อะไรกัน จ๋าสตอเบอแหลฮะ แหล โอ้โห เอาปรบมือดังๆกับสีฟ้านะครับโอ้โหเปิดตัวดีเหลือเกินนะครับ ครูวิรัตก็บอกให้ตบมือนะครับครูก็เลยต้องตบมือ
ตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าตัวใจใจแต่ก็ตอบไปแล้วแล้วจะภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตอเบอรี่ ไม่ใช่สตอเบอรี่ ความปากปากโคข้าปากหนักแต่มีรักที่จริงใจคนอย่างฉันไม่มีพิษภัยบอกเอาไว้ให้ได้รู้กันอย่าถือใจระวังเด้อพี่คนดีๆระวังและกันเตือนเอาไว้ให้ได้รู้ทันให้ป้องกันได้ทันทีสตอเบอรี่ สตอเบอรี่ เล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 
โอ้โหน้องแพทนี่
มันมีเยอะแยะ
หลังจากที่ห่างหายโรงเรียนไปสองปีนะครับกลับมานี่รู้สึกว่าแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ
คนที่รู้หน้ารู้ใจเด็ดพวกฉันนี้สตอเบอรี่สตอเบอรี่สตอเบอรี่
โอ้ตบมืออีกแล้วแสดงว่าถูกใจมาก
ตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าตัวใจใจแต่สตอเบอรี่ แล้วแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตอเบอรี่
ใคร ใครที่ไม่ได้ดูการแสดงชุดนี้ของสีฟ้านะครับโอ้โหเสียใจไปตลอดชาติเลยนะครับเนี่ย
ตัวแรง
ได้ข่าวว่าน้องแพทเนี่ย
ว่าจริงใจ
ไปเก็บตัวที่จังหวัดภูเก็ตสองปีเต็มๆนะครับโอ้โหกลับมานี่
ตัวใจใจแต่ตอไปแล้ว แล้วแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตอไปแล้ว
สุดยอด
ไม่ใช่สตอเบอรี่ คนชื่อชื่อตรงไปตรงมาวันนี้กระที่จะเปิดใจเปิดประตูสู่หัวใจอยากมีคนรู้ใจสักคนคนแรงแรงอย่างฉันคนนี้มีสิ่งดีมากมายเกินล้นต้องมารักกับฉันสักคนยอมจำนนให้ฉันโดยดี
ครูสาครูสารู้เปล่าว่าคนหลังสุดเนี่ยไปเก็บตัวที่ไหน เก็บตัวที่สวนสัตว์เชียงใหม่
มันมีเยอะแยะแต่ระวังให้ดีผู้ชายมีเนื้อไปเป็นห่วงคุณพี่รู้หน้าไม่รู้ใจเด็ดติดหัวแค่นี้เนื้อตาเบบี้สตอเบอรี่สตอเบอรี่ ตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าตัวใจใจแต่สตอเบอรี่ แอบแบ๊วแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตอเบอรี่ ไม่ใช่สตอเบอรี่
เชิดชู ครูสาวบอกสายเยอะๆ
ตัวแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่สตอเบอรี่แอบแบ๊วแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตอเบอรี่ ไม่ใช่สตอเบอรี่
โอ้โห นึกว่าชุดคาบาเล่จากพัทยานะเนี่ย ยังไม่จบนะครับยังไม่จบเพลงเดียวเราไม่พออยู่แล้ว จบไหมเนี่ย จบใช่ไหมเนี่ยจบใช่ไหมอ่าจบจบ โอ้โหปรบมือดังๆให้กับสีฟ้านะครับ แหมสองสีผ่านไปแล้วนี่โอ้โหดูดูแล้ว ไม่รู้ว่าสีไหนจะมาแรงเลยนะครับดูมันแรงทั้งสองสีเลยเดี๋ยว